สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้เรามา บรรยากาศริมหาด อ่าวนางกันแล้วนะครับ นี่เป็นสัญลักษณ์ของอ่าวนางนะครับรูปปลาครับผม วันนี้ อากาศดีครับผม บรรยากาศรอบๆนะครับผม ช่วงนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มี ไม่มากครับผม วันนี้น้ำทะเล สีคราม สดใสอากาศดีนะครับ ถ้าใครว่างๆก็แวะมา เที่ยว มาตากอากาศได้นะครับในวันหยุดพักผ่อน รอบข้างๆแต่นี้เป็นแหล่งช้อปปิ้งทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ มีร้าน ค้าต่างๆ ร้านอาหารนะครับผม นี่ครับ สัญลักษณ์ของอ่าวนาง ใครมาที่นี่ต้องมาถ่ายรูปที่นี่นะครับ ถือว่ามาถึงกระบี่ ที่อ่าวนางแล้วนะครับผม อากาศแจ่มใสลมเย็นสบาย พักผ่อน ในวันพักผ่อนมาได้นะครับ เดี๋ยวชมให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมดูวิวบรรยากาศไปรอบๆไปก่อน ลมเย็นสบาย นี่เป็นเรือท่องเที่ยวของชาวบ้าน พาเพื่อนๆ ไปชม ในเกาะเล็กๆชมปะการัง มาได้นะครับ กระบี่นี่ทะเลสวยทุกที่นะครับผม บรรยากาศดีมากวันนี้ครับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ช่องของเราเปิดใหม่ต้องการ เพื่อนๆ ติดตามด้วยนะครับ อากาศดี ทะเลสีครามมากครับวันนี้ครับผม ฝั่งนี้เป็นร้านอาหารครับผม เป็นร้านอาหารนักท่องเที่ยว ที่กระบี่นี่มีเต็นท์ไม่มีกางเต็นท์นะครับถ้าใครจะมา ตากอากาศมาอาบแดดต้องเตรียมอุปกรณ์มาเองนะครับไม่ว่าจะเป็นครีม ผ้านะครับผม เป็นยังไงครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ มาครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ